โอเค สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นเวลาที่เราจะกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งสำหรับช่องที่ชื่อว่าแบรนด์ชัดๆ โอเค วันนี้จริงๆแล้วอยากจะชวนคุยในเรื่องที่ชื่อว่าการหาตำแหน่งของแบรนด์เรานะครับ เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วสำคัญมากเลย มันมีผลมากกับการที่เราจะต้องลงไปแข่งขันในอุตสาหกรรมที่เราทำสินค้าหรือว่าบริการอยู่นะครับ เป็นการที่เราหาสิ่งที่เราเจ๋งกว่า หรือว่าสิ่งที่เราทำให้ถูกใจลูกค้าว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ผมมีเครื่องมืออยู่เครื่องมือหนึ่งที่ใช้บ่อยมากเลย แล้วก็คิดว่าถ้าเกิดเราทำแบรนด์กันไอเนี่ยมันค่อนข้างที่จะจำเป็นมากจริงๆ ก็เดี๋ยวมาคุยกันสนุกๆ แล้วก็เดี๋ยวผมจะแชร์ถึงเครื่องมือนี้ ก็ถ้าใครรู้แล้วก็ปล่อยผ่านไปเนาะ แต่สำหรับคนที่ทำธุรกิจใหม่ๆเนี่ยผมว่าเครื่องมือนี้สำคัญ ทำไม่เป็นก็ค่อยๆลองทำกันไปดู โอเค มาลองดูกัน ในเครื่องมือที่เรียกว่าเป็นการหา positioning เนี่ย มันเป็นเครื่องมือที่เขาเรียกว่ามีวงกลม3วงเนาะ ในเครื่องมือเนี้ยมันจะช่วยให้เราเข้าใจถึงสิ่งที่ลูกค้าต้องการด้วย แล้วก็ทำให้เราสามารถไปเปรียบเทียบได้ว่า ถ้าเรามีคู่แข่งเข้ามาเนี่ย อะไรที่เราชนะเขาได้ แล้วอะไรที่เรายังแพ้อยู่นะฮะ ก็ขอเริ่มต้นจากวงกลม2วงก่อนนะครับ มาดูจากวงกลม2วงก่อน วงกลมที่1ก็เป็นวงกลมของเราเองที่ผมให้สัญลักษณ์ว่า A นะครับ แล้วก็อีกวงกลมที่เป็นลูกค้าคือ B นะครับ ช่องที่มัน intersect กันเนี่ย มันก็จะเป็นช่องที่เป็นเรื่องของความต้องการที่มันชนกันพอดีเนาะว่าโอเคเนี่ยคือสิ่งที่ลูกค้าต้องการจากเราพอดีเลย เราก็มีให้พอดี อันนี้ก็จะเป็นจุดแรกที่เราจะมองหาถูกไหมโดยส่วนใหญ่ทุกคนก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็ เราทำได้ถูกใจเขานะ ยกตัวอย่างเช่น สมมุติว่าเราพูดถึง iPad ละกันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ลูกค้าส่วนใหญ่ต้องการอะไรจาก iPad โอเค ก็ต้องการ เครื่องมือที่ทำการบ้านของลูกหรือเปล่านะครับ ต้องการเอามาเปิดเมลนะครับ เข้าเน็ตต่างๆนะครับ หรือว่าจดรายงานจดบันทึกต่างๆ อันนี้คือสิ่งที่ลูกค้ามองหาอยู่ แล้วก็โอเค iPad ก็สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ได้ ทีนี้เราลองมาดูอีกส่วนหนึ่งเนาะ ก็คือพอมันมีวงกลมของคู่แข่งเข้ามาปุ๊บ ทีนี้เรามีเรื่องที่ต้องโฟกัสเยอะขึ้นแล้วนะครับ ผมอยากให้เพื่อนๆดูใน4ผมเรียกว่าเป็นโซนแล้วกันนะ ในช่องที่มัน intersect กันแต่ละช่องเนี่ย มันมีอยู่ทั้งหมด4โซนนะครับ ถ้าเรียกเป็นโซน วงของคู่แข่งเข้ามาก็คือเป็นวง C ทีนี้ดูที่โซนที่1ก่อน โซนที่1ก็คือโซนแรกที่เราพูดกันเมื่อกี้นี่แหละ ก็คือเป็นโซนที่ลูกค้าซื้อเราถูกไหม ผมเรียกมันว่าโซนที่เป็นโซนชนะ เป็นจุดที่เราชัดเจนมาก ลูกค้าชอบเราซื้อแน่นอน โซนที่2เนี่ยที่อยู่ข้างล่างเนี่ยของโซนชนะเนี่ย ผมเรียกว่ามันเป็นโซนเสี่ยง หมายความว่าอะไร หมายความว่ามันเป็นจุดที่ ทั้งเราแล้วก็คู่แข่งมีเหมือนกัน ลูกค้าอยากได้อย่างนี้อยู่ โซนที่3นะครับ ผมเรียกมันว่าเป็นโซนโง่แล้วกัน เป็นสิ่งที่ลูกค้าเขา ยังไม่สนใจอ่ะ แต่ว่าเราเนี่ยสินค้าแบบเราเนี่ยหรือบริการแบบเราเนี่ย แล้วก็คู่แข่งก็มีอยู่ด้วยนะครับแต่โอเคแหละในอนาคตข้างหน้าไม่แน่มันอาจจะเป็นสิ่งที่แบบตอนนี้ลูกค้ายังไม่อยากได้อยู่เช่นยกตัวอย่างนะเช่น 5G อย่างเงี้ยใช่ไหมฮะคือหลายคนเนี่ยยังรู้สึกว่ามันเร็วไปนะแต่บางคนก็เริ่มใช้ละอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนโซนสุดท้ายเป็นโซนที่เรียกว่าโซนแพ้คือเป็นจุดที่คู่แข่งมีเหนือกว่าเรา นะครับทั้งหมดในนี้เราจะต้องเข้าใจมันว่าอะไรมันคือคำตอบของแต่ละโซนตรงนี้แหละครับจริงๆแล้วคือคีย์ที่สำคัญนะฮะส่วนวงที่มันยังเหลืออยู่ 5 6 7 ที่ผมเขียนไว้เนี่ยก็เป็นเรื่องที่จริงๆแล้วก็สำคัญเหมือนกันนะฮะแต่ว่าอธิบายไว้นิดหน่อยแล้วกันเนาะอย่างเบอร์5เนี่ยครับเป็นโซนที่บอกว่าจริงๆแล้วลูกค้าต้องการอะไรนะครับแต่ว่าเรายังไปไม่ถึง ส่วนโซนที่ 6 ก็คือแบรนด์เราเองเก่งอะไรนะครับอาจจะมีเรื่องที่เก่งอยู่แต่วันนี้มันยังไม่ได้ใช้ เนี่ยก็เก็บไว้ก่อน แล้วก็โซนสุดท้ายเป็นโซนที่คู่แข่งเขาก็ทำได้ดีเราก็ทำไม่ได้ด้วยแต่ลูกค้าก็ยังมองไม่เห็นเหมือนกันนะครับ เนี่ยอันนี้ก็คือ ภาพของวงกลมทั้ง3วง ที่เอามาเพื่อที่จะเป็นเครื่องมือในการหา positioning อ่ะทีนี้ลองมาดูตัวอย่างนะครับว่าเวลาเราทำเราต้องทำไงบ้าง ให้ลองดูตัวอย่างแบบนี้โซนชนะนะครับก็พอเราสมมุติว่าเราแทนลงไปด้วย iPad นะครับ iPad ชนะคู่แข่งอื่นแล้วถูกใจลูกค้าอะไรแน่นอนผมนะจากไปสำรวจมา Brand Image นะครับความเป็นแบรนด์ Apple เนี่ยมันชนะอย่างแรกเลยคนอยากซื้อ Apple ก่อนอันนั้นนี่คือจุดแรกที่ iPad ได้อันที่2คือต้องยอมรับว่าระบบ iOS เนี่ยมันมีความเสถียรอยู่ในระดับหนึ่งที่คนรู้สึกว่าศรัทธามันนะครับอันที่3ก็เป็นเรื่องของการบริการนะฮะอันนี้คือสิ่งที่คน ค่อนข้างที่จะชื่นชอบiPad นะครับ ทีนี้มาดูโซนเสี่ยงบ้างโซนเสี่ยงหมายความว่าสิ่งที่ iPad มีแล้วคู่แข่งก็มีเหมือนกันนะฮะ อย่างแรกเลยคือเทคโนโลยีจริงๆแล้วมันเทคโนโลยีมันไม่ต่างกันมากนะครับในตัวเครื่องอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเจ้าอื่นก็ทำได้คล้ายๆ iPad เหมือนกันนะครับ อันต่อมาก็คือเรื่องของ เรียกว่าเป็นอะไรปากกานะครับปากกาเนี่ยหลายเจ้าก็ทำได้ดีไม่แพ้ iPad นะครับดังนั้นเนี่ยอันเนี้ยมันก็มีโอกาสที่วันหนึ่ง iPad ก็อาจจะพ่ายแพ้ไปก็ได้นะครับ แล้วก็มีในเรื่องของถ้าเทียบออกไปเนี่ยก็มีเรื่องแล็ปท็อปนะครับซึ่งอาจจะเข้ามา ทดแทนหรือทำได้ดีกว่าหรือแม้กระทั่งโทรศัพท์มือถือนะครับอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่ การเป็น จุดที่มันเสี่ยงนะครับฟังก์ชันอะไรบ้างมันไปชนกับอะไรบ้างนะครับอันนี้เราก็เอามาดูตรงนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูตรงโซนโง่บ้างโซนโง่หมายความว่าทำไปแล้วเขายังไม่ได้ใช้นะอย่างแรกเมื่อกี้พูดไปเลยใช่ไหม 5G ถูกไหมเทคโนโลยีรองรับ 5G มีไว้ใช่อนาคตแต่วันนี้คนมันก็ยังใช้น้อยอยู่นะครับ ทีนี้เข้าไปดูมันก็จะมีตั้งแต่เรื่องฟังก์ชันพวก Talk Tap Passbook AR AirDrop อะไรอย่างเงี้ยคืออย่าง AirDrop จริงๆผมใช้นะแต่ถ้าไปสำรวจกันตรงๆแล้วเนี่ยคนก็ยังถือว่าใช้ยังไม่ค่อยเยอะมากนะครับพวกนี้มันก็ยังถือว่าเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นโซนที่เราอาจจะต้องมองเรื่องของฟังก์ชันของแบรนด์ว่าอันไหนที่แบบลูกค้าต้องการไม่ต้องการเราก็ลงไปตรงนี้ ส่วนอันสุดท้ายเป็นเรื่องของโซนแพ้นะครับ มาดูกันว่าอะไรที่ ตัว iPad สู้แบรนด์อื่นๆ อย่างพวก Surface Pro ก็ดีหรือ Samsung อันนี้ผมยกเป็นตัวอย่างเนาะ อย่างแรกเลยแน่นอนแหละแบรนด์ Apple มันแพงนะครับ แบรนด์ที่เหลือเนี่ยจริงๆ Surface ก็แพงนะ แต่มันเหมือนกับว่าอาจจะมีราคาที่มันต่ำกว่านิดหน่อยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ แต่ Samsung เนี่ยถูกกว่าแน่นอนนะเข้าไปดูแล้วก็ยังมีอีกหลายๆแบรนด์เลยที่เป็น Android เนี่ยราคาดีกว่าiPad แน่ๆอยู่แล้วเนาะเท่าที่เรารู้นะครับ อันต่อไปก็เป็นเรื่องระบบปิดของ iOS นะ อันนี้เป็นที่รู้กัน <laughs> ถูกไหม นะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องระยะเวลาการชาร์จนะครับ หรือว่าเรื่องแอปพลิเคชัน Windows ต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นจุดที่ คู่แข่งอย่าง Android หรือว่า Windows เนี่ยทำได้ดีกว่านะครับ โอเค คือมาถึงจุดตรงนี้มันเป็นเรื่องที่ว่าผมอยากให้ทุกคนเข้าใจในเรื่องของการใช้ วงกลม 3 วงเพื่อเอามานั่งหานะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าบทสรุปของผมก็คือว่าไอ้4จุดนี่แหละโซนชนะโซนโง่โซนเสี่ยงโซนแพ้เนี่ยพอเวลาที่คุณค้นหาว่าเอ้ยถ้าเป็นแบรนด์ของเราเนี่ยเราจะใส่มันลงไปยังไงนะครับ ก็อยากให้ลองทำกันดูนะครับ แล้วอันนี้มันก็จะเป็น ตัวหนึ่งที่จะช่วยทำให้เพื่อนๆเนี่ย หา positioning ของแบรนด์เราได้ชัดเจนขึ้น โอเค หวังว่าวันนี้จะเป็นคลิปที่มีประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ใครมีคอมเมนต์อะไรก็เขียนกันมาได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวพบกันใหม่สำหรับคลิปหน้าของแบรนด์ชัดๆนะครับ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ